โอเค กดที่ลุงพลแล้วกันนะครับ หน้าแม่งเหมือนลุงพลนะครับ ถ้าใครคิดว่าเหมือนลุงพลก็กดหนึ่งนะครับ เลาตาโรมาติเนส งั้นก็ลุงพลนะครับ ผมขอหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าสิ่งจากที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะออกหรือเปล่านะครับ ลุงพลออกไว้ ออกไว้ เฮ้ย อุ้ย แย่เรียบร้อย สูตรลุงพล
Get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ ก็โอเค เมื่อวานพี่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าพี่ขอพักผ่อนหน่อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ พี่จะมาเปิดไอคอนเช่นเคยนะครับ โดยการใช้สูตรของน้องๆเลยนะครับ ใครคิดว่าสูตรใครเจ๋งใครเด็ดอ่ะ เม้นมา ที่ เม้นลงมาได้เลยนะครับ โอ้โห ลิ้นกุมพันกัน โอเค วันนี้นะครับผมต้องได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ไอ ดี นี้เป็นของ เอฟ ซี นะครับ พี่ครับลองสูตรกดตัวล่าง เออ นั่นแหละ กดค้างสามวินะครับ กดตัวล่างของตำนานนะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ มา มาดูของสูตรน้องคนแรกนะครับ ดูกับกูนะ แล้วพี่จะย้ำเลยนะครับว่า สูตรอะมันไม่มีอยู่จริงนะครับ ก็นั่นแหละ พี่ พี่มาทำเป็นสีสันนะครับ สูตรมันไม่มีแน่นอนนะครับ ทุกคนอย่าไปเชื่ออย่าไปอะไรทั้งนั้นเลยโอเค อันนี้พี่มาแบบเออมาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ ไหนๆพี่ก็จะมาเปิดแล้ว พี่ก็ขอแบบเออความคิดเห็นจากน้องๆนะครับ โอเค <coughs> เสียงกูแหบเลย โอ้โห หกร้อยทองนะครับ กดตัวแรกแล้วกดตัวข้างล่างนะครับ ตัวข้างล่างตัวแรกโอเค ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ แต่ว่ายังไงก็ต้องได้นะ กดตัวแรกตำนานนะครับ แล้วก็กดลูกากูเช่นเคยนะครับ โอเค จัดไป แตกหรือไม่แตกนะครับ โอ้โห สูตรของน้องคนนี้ก็เกลือนะครับ โอ้โห อิตาลีนะครับ อิตาลีนะ อินเตอร์มิลานนะวะ ใครวะ เบอร์ยี่สิบสาม โอเค ก็นั่นแหละ ตามที่พี่บอกนะครับ ใครที่มีสูตรเด็ดๆ ที่คิดว่าเจ๋งอ่ะ เม้นลงมาได้เลยนะครับ โอเค เราก็เกลือไปแล้วนะ สองร้อย ซึ่ง ไอ ดี นี้ของ เอฟ ซี นะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ สูตรกดตัวที่อยากได้แล้วกดสุ่ม สูตรนี้ สองร้อยทองออกสอง สองตัว เฮ้ย ออกไอคอนสองตัว มันจะเป็นไปได้ไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห ออกสองตัวนะ โอเค มันบอกว่ากดตัวที่อยากได้นะครับ ผมอยากได้สามตัวเลยนะ ก็กดสามครั้งแหละ ไม่รู้ว่าจะแตกไหม มันจะเป็นไปได้ไหมครับท่านผู้ชม โอเค เฮ้ย ลุดลุด โอ้โห ได้เกลือนะ โอ้โห เกลือนะ สเปนว่ะ เฮ้ย แต่ว่าสเปนว่ะ เตะดำๆแบบนี้ใครวะ เดมเบเล่นะครับ เบอร์สิบเอ็ด โอ้โห ก็ใกล้ใกล้เคียงอยู่นะ โอ้โห มันก็ top top บนบนอยู่อะแต่ว่าตำนานไม่ออกนะ อือฮึ โอเค งั้นก็ไปดูสูตรต่อไปเลยนะครับ สูตรนี้กดตัวที่อยากได้สองครั้ง และกดตัวข้างล่างที่ อยากได้หนึ่งครั้ง ก็สูตรเดิมสูตรแรกนี่หว่า โอเค เหมือนว่าจะเม้นมาเยอะนะครับ กดตัวที่อยากได้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดตัวข้างล่างหนึ่งครั้งนะครับ โอเค งั้นผมก็จะกด กดค้าง เอ้ย ไม่ค้างแล้วกดไปแม่งเลย โอเค โอ้โห ไม่ออกว่ะ ก็มาครึ่งทางแล้วนะ ไอคอนเรายังไม่ได้เลยนะครับ เบอร์สี่สิบห้านะครับ บอลเทา โอ้โห เกลือครับ เกลือ โอเค ถ้าใครเข้ามาเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ สูตรนี้ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห มันจะแตกไหมครับท่านผู้ชม สาม สอง หนึ่งว่ะ โอ้โห จัดไปครับ สาม สอง หนึ่ง กูไม่รอช้าละ สาม สอง หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือไม่นะครับ โอเค ปาฏิหาริย์จะมีจริงไหมกับสูตรนี้ โอ้โห ไม่ออกว่ะ เกลือแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะ บราซิลว่ะ เบอร์สิบนะครับ โอ้โห เบอร์สิบบอลเทา แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เหลืออยู่สองร้อยทอง ขอสักตัวก็ยังดีอะงั้นพี่ไปขอเปิดแพ็คญี่ปุ่นนะครับ เปิดแบบ เสริมดวงไปก่อนนะครับ เผื่อมันจะแตกนะครับ แต่ถ้าแตกตัวญี่ปุ่นนี่กูตบหน้าเลย โอ้โห โอเค เปิดเสริมดวงนะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ไม่แตกแหละ โอเค แต่ว่าก็เปิดไปแค่นั้นแหละ โอ้โห อันนี้ยิ่งใหญ่เลยนะครับ โอ้โห บอลทอง บอลเลดอันนั้นนะ โอ้โห เรียบร้อย โอเค งั้นสูตรต่อไปพี่จะใช้สูตรพี่นะ สูตรอะไรดีว่า โอเค กดที่ลุงพลแล้วกันนะครับ หน้าแม่งเหมือนลุงพลนะครับ ถ้าใครคิดว่าเหมือนลุงพลก็กดหนึ่งนะครับ เราตาโร่มาติเนส งั้นก็ลุงพลนะครับ ผมขอหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าสิ่งจากที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะออกหรือเปล่านะครับ ลุงพล ออกไว้ ออกไว้ เฮ้ย อุ้ย เย้เรียบร้อย สูตรลุงพล โอ้โห เราตาโร่มาตันที่ลิ้นกูพัดกันวะ โอ้โห เราตาโร่มาติเนสนะครับ ไอ้เหี้ยแม่ง หน้าเหมือนลุงพลนะ กูก็เรียกว่าลุงพลแม่งแสกแตกนะครับ เฮ้ย เหี้ยกูอึ้งเลยเนี่ยโอ้โห <laughs> ขอบคุณนะครับลุงพล โอ้โหโอเค ก็นั่นแหละ ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับวันนี้โอ้โห ก็ขอยินดีกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ส่ง ไอ ดี มาให้ผมเปิดนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเปิดก็ส่งมาได้นะครับโอเค งั้นก็วันนี้เสร็จภารกิจไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับโอเคงั้นเจอกันแพ็คหน้านะครับ จบหนึ่งร้อยทองสุดท้ายโอ้โหเกือบเกลือแล้วกูโอเคงั้นเจอกันวันหน้าบ๊ายบายกดซับให้พี่ด้วยนะครับบ๊ายบาย
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.